รถประหยัดน้ำมันระหว่าง Honda City และ Toyota Yaris เลือกรุ่นไหนดีไปดูกันเลย คันนี้ได้ 5 ประตูกับ Toyota Yaris 1.2 Sport Premium ปี 2021 ไมล์ 70,000 โล เลทผ่อนแค่ 7,000 ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม อะไหล่หาง่าย ทรงดีไซน์เท่ท็อปสุดของรุ่น เหมาะกับคนที่หารถแฮชแบ็กขนาดเล็กที่ขับง่าย ขับได้ทุกวัยจ้า และคันนี้ได้สีขาวยอดฮิต Toyota Yaris 1.2 NT ปี 2020 จด 2021 ไมล์ 80,000 กว่าโล เลทผ่อนแค่ 6,000 ตลอดสัญญาได้ 4 ประตูทรงสวยอัตราการสิ้นเปลือง 20 โลลิตร รองรับ E20 ช่วงล่างนุ่มนั่งสบาย ถ้าเน้นความประหยัดค่าดูแลรักษาต่ำและขับง่ายต้องห้ามพลาดคันนี้ค่ะ และรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่น ห้ามพลาด Honda City 1.0 S Turbo ปี 2020 ราคาป้ายแดงเกือบ 600,000 วันนี้เพียง 379,000 บาท ผ่อนแค่ 6,000 ตลอดสัญญาได้เครื่องยนต์เทอร์โบแรงและประหยัดเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร VTEC Turbo อัตราเร่งดีขับสนุกตอบสนองไวประหยัดน้ำมันสูงสุด 23 โลลิตร ช่วงล่างดีขับขี่นุ่มนวลเกียร์ CVT ตอบสนองดีภายในกว้างขวางนั่งสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยจ้ารถทุกคันน้ำหนึ่งรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหลังการขายรับประกันซ่อมศูนย์ยาวนาน 4 ปี รับประกันเครื่องยนต์เกียร์และอะไหล่ 247 รายการ ใครที่สนใจรถประหยัดน้ำมัน 23 กว่าโลลิตรนะคะ 0863030300 ส่งฟรีทั่วไทยขอสายน้ำหนึ่งได้รถสวยได้เงื่อนไขดีที่สุดแน่นอนค่ะ